ระวังเป็นลมนะฮะ <laughs> MLT 042 ภูเก็ต ไม่ได้ยอมกันจริงๆฮะแม่กองเชียร์ของเรา
MLT 028 วรัญญูสุวรรณ บุรีรัมย์
กองเชียร์เมืองปราสาทฮะ ยินดีด้วยนะฮะ MLT 028 บุรีรัมย์ฮะ MLT 019 นครปฐมครับ คำถามครับ คุณคิดว่าสถานที่ท่องเที่ยวทางด้านธรรมชาติ หรือสิ่งแวดล้อมใดในจังหวัดที่คุณเป็นตัวแทน ย้ำนะครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวทางด้านธรรมชาติ หรือสิ่งแวดล้อมใด ในจังหวัดคุณที่คุณเป็นตัวแทน ที่ได้จัดการเรื่องมลภาวะได้เป็นอย่างดี ช่วยอธิบายนะครับ ถึงสิ่งนั้นรวมถึงกระบวนการนั้น ให้ทุกคนได้รับรู้หน่อยครับ
สวัสดีครับ สถานที่ท่องเที่ยวทางด้านสิ่งแวดล้อมของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ ศูนย์อนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำและนกกระเรียนพันธุ์ไทยครับ ทุกคนรู้ไหมครับ ว่านกกระเรียนเนี่ยเคยสูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยแล้วกว่า 50 ปีนะครับผม แต่ที่นี่เนี่ยทุกคนเนี่ยจะได้เรียนรู้ความเป็นมาของนกกระเรียนพันธุ์ไทย แล้วก็ความหมายนิยามของนกกระเรียนพันธุ์ไทยนะครับ นกกระเรียนพันธุ์ไทยเนี่ยเป็นนกแห่งเสรีภาพครับ และที่สำคัญเนี่ยที่นี่เนี่ยสามารถนำนกกระเรียนพันธุ์ไทยกลับคืนสู่สิ่งแวดล้อมได้สำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากดูนกกระเรียนพันธุ์ไทยนะครับ ให้ไปที่บุรีรัมย์
ลูกคอดีซะด้วยนะฮะ บุรีรัมย์นะครับ เชิญครับ
You better come home, Speedy Gonzales, away from Tannery Row. Stop all of your drinking with it flues and name floor. Come Home to your adobe and slap some mud on the wall. The roof is leaking like a strainer. There are lots of roaches in the hall. Speedy Gonzales, why don't you come home? Speedy Gonzales, don't you leave me all alone.